สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์มานำเสนอครับ ดูวัวให้ดูหาง ดูหนูอนุทินให้ดูอุดมการณ์จุดยืนไม่มี กรณีพรรคเพื่อไทยโดยหมอสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กำลังจะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติด พรรคภูมิใจไทยโดยเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลพรรคที่ต่อสู้เพื่อปลดล็อก จนกระทั่งเป็นนโยบายกัญชาเสรีแท้ๆ แทนที่จะต่อสู้ยื้อยุดหยุมหัวพรรคเพื่อไทยแสดงจุดยืนกลับแสดงท่าทีหงอไม่ยอมหัก ที่พูดค้านโต้แย้งก็แค่พอเป็นพิธี อนุทินการละครที่เห็น จึงฟันธงตรงๆลงไปว่าที่เสี่ยหนูและพรรคภูมิใจไทยยอมหงอไม่ยอมหักโซ่ไปในทางเทกัญชาทิ้งนั้นก็เพียงเพราะว่า ต้องการอยู่ร่วมรัฐบาลต้องการรักษาตำแหน่งทางการเมืองเอาไว้ต่อไป เรื่องนี้วันก่อนเพิ่งพูดไปหยกๆแว่วมาว่า เมื่อคืนวานนี้เสี่ยหนูไปปรากฏตัวที่ร้านอาหารปักใต้สาขาสองของเต้นณัฐวุฒิใสเกื้อตัวตึงคนเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทย คนก็สงสัยกันว่า จู่ๆอนุทินที่ชอบกินเกาเหลาแกงเขียวหวานเกิดอยากจะเปลี่ยนรสชาติลิ้มรสแกงไตปลาคั่วกลิ้งขึ้นมา มันน่าจะต้องมีวาระอะไรซ่อนเร้นเป็นแน่ กระทั่งถึงบางอ้อเพราะเต้นณัฐวุฒิเปิดสาขาสองเลยฉลองด้วยการเชิญนายใหญ่อาทิทักษิณชินวัตรและบริวารทั้งหลายรวมถึงหมอสมศักดิ์เทพสุทินมาร่วมประเดิม เห็นว่าที่ร้านของเต้นในคืนฝนตกคืนนั้น มีคนหลั่งไหลมารวมตัวกันมากหน้าหลายตา เสี่ยหนูก็เลยต้องไหลมากับเขาด้วย นี่จะเรียกว่าเรื่องบังเอิญคงไม่ใช่ ที่เสี่ยหนูหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจะตั้งใจมากินอาหารใต้แล้วผ่านพบทักษิณและสมศักดิ์เข้า งานนี้อนุทินน่าจะตั้งใจมารอพบทักษิณและสมศักดิ์ด้วยแง่แง่ เนื่องจากคงเกรงว่าการแสดงละครบทค้านเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดของตัวเองและพรรคจะทำให้ทักษิณชินวัตรและเพื่อไทยไม่เข้าใจและพานโกรธกลายเป็นปมขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยภูมิใจไทย เสี่ยหนูต้องการปรับความเข้าใจให้ตรงกันเพราะฉะนั้นหงอได้หงอให้ทำอะไรก็ทำขออย่างเดียวให้ภูมิใจไทยได้ไปต่อ ลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยประกาศแม้แต่วันที่ร่วมแถลงจัดตั้งและวันแถลงนโยบายรัฐบาล ก็ยังมีสัญญาของพรรคร่วมที่จะเดินหน้านโยบายกัญชาเสรีเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และเศรษฐกิจ มาวันนี้พิสูจน์ให้เห็นว่านั่นเป็นสัญญาในสายลมลวงมีแต่ดีลลับดีลเลิฟระหว่างอนุทินกับทักษิณที่เป็นของแท้ หากจะถามว่าอนุทินเป็นนักการเมืองอย่างไรทำไมถึงกล้าทิ้งสัญญากัญชาเสรี คำตอบมีอยู่แล้วในดีลลับดีลเลิฟที่ว่า ตลอดเส้นทางการเมืองของอนุทินความเป็นลูกเจ้าสัวเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อติดตัวมา แม้จะเป็นนักการเมืองและหัวหน้าพรรคแล้วก็ตามก็ยังไม่ทิ้งความหลั่นล้า อนุทินเล่นการเมืองแบบคุณหนูทำอะไรก็ตามขอให้ตัวเองอยู่ใน safe zone เป็นพอ พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อตำแหน่งทุกวันนี้ยังเรียกทักษิณว่านายทุกคำเซียนหนูพี่นอบพี่เทาทักษิณแค่ไหนไม่ต้องเอ่ยถึง ก้มกราบหน้าตักคลานเข่าเข้าหาทำได้หมดเหลืออย่างเดียวไม่ได้ก้มกราบที่เท้าเท่านั้น หวังเพียงอีกฝ่ายให้อยู่ร่วมรัฐบาล ทว่าทักษิณคิดอย่างไรจะเห็นแก่แค่การละครอ่อนน้อมของอนุทินหรือ ประเด็นนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดของพรรคเพื่อไทยโดยตั้งใจหักหน้าภูมิใจไทยว่ากันว่า นี่คือปฏิบัติการของทักษิณเริ่มเอาคืนภูมิใจไทยและเนวินชิดชอบแล้วเชื่อว่ายังจะมีอะไรตามมาอีกแน่นอน อนุทินจำไม่ได้เลยเชียวหรือว่าเนวินและพรรคภูมิใจไทยเคยทำอย่างไรกับทักษิณ คิดว่าทักษิณจะลืมวลีอมตะมันจบแล้วครับนายได้หรือ ความแค้นฝังรากลึกให้รอมาสิบปีแก้แค้นก็ไม่สาย วันนี้อำนาจรัฐอยู่ในมือของทักษิณจะบีบก็ตายจะคลายก็รอด ลุงโทนี่แค่ส่งซิกให้หมอสมศักดิ์จัดการเรื่องกัญชากลับเข้ายาเสพติดแค่นี้ก็ด้อยค่าค่าพรรคภูมิใจไทยเป็นการหยั่งเชิงซึ่งก็ทดสอบได้ว่าอนุทินและภูมิใจไทยบ่มีไกด์แถมหงออีกต่างหาก เพราะฉะนั้นแล้วหากจะบอกว่าอนุทินเป็นนักการเมืองที่ไม่มีอุดมการณ์ไร้จุดยืนก็ไม่ผิดนัก อนุทินคิดแค่ผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องลืมไปว่าคนเราหากไม่มีซึ่งศักดิ์ศรีก็อยู่มิสู้ตายจะดีกว่าเพราะมนุษย์ทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีจุดยืนคนทุกคนในสังคมทุกสาขาอาชีพแม้แต่คนทำงานด้อยค่าเก็บขยะกวาดถนนเขาก็มีศักดิ์ศรีมีจุดยืนจึงเรียกว่าเป็นผู้ประเสริฐ ใครก็ด้อยค่าไม่ได้ วันนี้ธาตุแท้ของอนุทินย่อมเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคน โบราณว่าดูวัวให้ดูหางดูอนุทินให้ดูอุดมการณ์และจุดยืนซึ่งปรากฏว่าไม่มีเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty